เอ้ย นั่นเด้ นั่นเด้ มาแล้ว แต้มแรกเฮา เฮ้ย กินบักแล้วครับ อันเนี้ย นั่น สองบ่นี่ สองแต้มบ่นี่ ต้องหนักๆ เอ้ย อุ้ย ตัวใหญ่ที่นี่ ตัวใหญ่ที่นี่ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ จักตัวแล้วนี่ สวัสดีพี่น้อง FC ลงท่ง Channel สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พามาใส่อีจู้นะครับพี่น้อง อีจู้ดักปลาไหลเฮาคือเก่านะครับ ใส่แกลลอนนะครับ หมายก็เป็นหมายหนองห้วยเฮาครับพี่น้อง หนองห้วยใหญ่นะครับ มื้อนี้ผมมาเน้นเอาห้วยใหญ่เลยโดยเฉพาะนะครับ ตอนแรกว่าสิไปปักเบ็ดครับ <laughs> พายุเข้าพี่น้อง พายุเข้า คุบเขียดไว้ก็เลยฟ้าวเลยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนนะครับ เป็นวิธีการแบบใหม่มาดักอีจู้แทนนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ ทำเลว่าสิเป็นจั่งใด หม่องใดนะครับ ลงกันเลยครับพี่น้อง ครับ เห็นพี่น้องหลายคนถามกันเข้ามานะครับ รีวิวให้เบิ่งหม่องใส่เหยื่อนะครับ แล้วก็หม่องทางงาเข้าแหน่เป็นจั่งใดนะครับ อันนี้คือหม่องใส่เหยื่อครับพี่น้อง หม่องใส่เหยื่อนี่ อันนี้เหยื่อไส้เดือนนะครับ ผมใส่เข้าไปแล้ว นี่ครับ แล้วก็มัดใส่กับฝาของแกลลอนจั่งซี้นะครับเนาะ มันเข้าไปมันสิอยู่ประมาณส่ำนี้ครับ เนี่ย บ่ถึงกับถึงก้นนะครับ ขวดนี้เป็นขวดดีโด้เด้อครับ ขวดน้ำดีโด้ มาเจาะรูเป็นรูน้อยๆ จั่งซี้แหละครับ เพื่อให้กลิ่นมันออกนะครับ แล้วเวลาใส่ก็ใส่เข้าไปพอดี มันสิพอดีปากกับตัวนี้ครับ นะครับ นี่ก็ปิดฝาเลยนะครับ อันนี้เป็นทางงานะครับ เนี่ยครับ งาครับพี่น้อง งานี่เฮ็ดด้วยขวดไอ้น้ำอัดลมนะครับ น้ำโค้ก แล้วก็เจาะรูข้างๆ ของแกลลอนครับ ครับ ประมาณนี้ครับผม นะครับพี่น้อง หม่องใส่ก็สิเป็นหม่องห้วยครับ ห้วยใหญ่ ผมสิใส่อ่าวนี่ครับ ไปหม่องนี้นะครับเนาะ ไปแล้วก็ลงมาครับพี่น้อง ฝนกำลังตกพี่น้อง พายุเข้ายังวะครับ เอ้ย นะครับ ก็เลยได้เปลี่ยนมาใส่อีจู้แทนนะครับ ไปครับผม หลังแรกพี่น้องครับ เป็นป่าผักจอกคือเก่าครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเช็คก่อนครับพี่น้อง ข้างล่างมันสิเป็นแปนแหน่จักหน่อยครับ ตมหลายๆ ครับ เฮากะปักไปเลย มากวดหม่องงานออกครับพี่น้อง โอเคครับผม นี่ครับพี่น้อง หลังต่อมาครับผม ทำเลหม่องเหมาะเลยครับ ดินลุ่มๆ แหน่จักหน่อย โอเคครับผม ไม้ยังสวยเลยครับพี่น้อง เอา นี่ละ จำๆ เลย โอเคครับผม เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมบ่ได้ใส่เบิ่งหมดเด้อครับ เดี๋ยวจะใส่ขึ้นไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง แล้วก็โค้งลงมา เอา เดี๋ยวจั่งมาลุ้นมาเบิ่งกันตอนยามนะครับ มื้ออื่นเช้าว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ อันนี้ผมก็ติดหมายเก่าอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าก็สิลงไปห้วยใหญ่นะครับ สิมาลองมาลุ้นเบิ่งนะครับ ปลาไหลอาจจะลงมาห้วยใหญ่กันแล้วนะครับ เดี๋ยวพบพ้อกันมื้ออื่นครับ รอบยามครับ แหกหมานครับพี่น้อง หลังแรกครับ ฝั่งคูห้วย ลุ้นนำกัน ปลาทองเฮาอีกแล้ว เป็นจั่งใด หนักๆ บ่มีครับหลังนี้ โอเค มิด มีแต่อีปูเด้อนี่ ได้ปู
เนาะ
นะครับผม หลังที่สองครับพี่น้อง
โอ้ย แย่นะ
ลุ้น น้ำคือใสแท้ บ่มีครับ
บ่ดิ้นกุลุกกุลักอยู่นะ
บ่มีนะ
บ่มีเลย
มีแต่ปูคือกัน มันสิโดนหลังนี่ละ เซ่ๆ นี่ ดู ลุ้นครับผม เอ้ย อันเด้ อันเด้ มาแล้ว แต้มแรกเฮา เฮ้ย กินตุกลักตุกลักแล้ว ชมผลงานครับ
<laughs> บักน้อย
น้อยก็เอา เอา เก็บพร้อมเลยครับผม งวดนี้ นี่ครับ แล่นลิดลงเลย นี่ละ ให้ต่อข้างๆ ให้ต่อข้างครับ นี่ครับ หลังนี่ ชมครับ ชม เอ้ย อุ้ย ตัวใหญ่ที่นี่ ตัวใหญ่ที่นี่ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ จักตัวแล้วนี่
ตัวหนึ่ง
จักตัวหรือสองนี่ล่ะ
กินนั่งแหละแต่
นั่น ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ มันสิแล่นดุดลง นั่นลงแล้ว เอ้ย นี่ครับ แต้มสองเฮา หน้าฝายพี่น้อง มื้อนี้บ่เคยพลาดครับ สองแต้มมาแล้ว อ่ะ ไปกันต่อครับผม ลุ้นกันต่อครับผม หลังที่สาม หน้าฝาย บ่มีครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เงียบ หลังต่อมาครับผม ห้วยใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ ปลางอมครับ คนปลาบ่อน มีสัญญาณเหมือนฝนจะตกอีกครับพี่น้อง ปลางอมๆ พอมื้อเช้านี่ก็งอมๆ จังซี้ หว่างสวยนี่ บ่ายเทมาเลยนะครับ หลังนี้บ่มีแล้ว ใส่สองเทื่อแล้วหลังนี้ บ่มีครับผม นี่ครับพี่น้อง หลังต่อมาครับพี่น้อง พุ่นปลา อู้ ปลาน้อยครับ แตกยุบๆเลย ปลาง่อม ปลาง่อม ลุ้นครับผม หลังนี้ต้องถืกแล้วล่ะ มีหยัง ไม่มีอะไรเลย เอา มันเอามัน ลุ้นกันครับ ปลาผักเกษตรน้ำ โอ้ ว่า ถืกแล้ว ปลาเบ็ด เหยื่อปูถืกแล้วครับผม เอา ลุ้นปลาไหลก่อน ลุ้นปลาไหลกันพี่น้อง อันเนี้ย นั่น สองบ่นี่ สองแต้มบ่นี่ ต้องหนักๆ ชมครับ ชม ชม ชมผลงานครับ ส่งหนักๆ ไหม
ตัวเดียว
เอ้ย ตัวเดียวก็แต้มใหญ่อยู่ นี่ครับ สวย เก็บเลยครับผม รอบนี้ โอเคครับพี่น้อง
เก็บสิ อยู่นี่มารับบอกของตัว
ชมกันต่อครับพี่น้อง หนองจอกเฮา ฟังสั้นๆ เอา หนักๆด้วย บ่มีครับผม ลุ้นกันอีกหลังต่อมาครับพี่น้อง ดิบมาเลยหลังนี้เกือบน้ำท่วม เงียบ บ่มีเลยเว้ย บ่มี หลังสุดท้ายครับพี่น้อง หลังสุดท้ายเฮา มาดู โอ้ย บ่มีเลยครับ เก็บมาสามแต้มครับพี่น้อง เช้านี้เฮาบ่หลายปานใด บ่หวือหวาเลยครับ นี่ครับ ปลาไหล ตัวใหญ่เติบจักหน่อยอยู่พี่น้อง นี่ครับ สามแต้มพอได้ผัดเผ็ด พอได้อ่อม อ่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้อง อีจู้หมายนาห้วยใหญ่เฮา รอบนี้บ่หวือหวาครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ลงท่ง Channel พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ